เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาใน Skibidi Toilet Zombie Universe สี่สิบเจ็ด New Virus จากช่อง Monster Up นั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้ลงวันเดียวกันสำหรับของคุณดอมนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาปล่อยมาตอนไหนเนาะ <laughs> อันนี้ไม่รู้ โอเคมา เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะครับผมไปดูไปลุยกันเลยดีกว่า นี่คือปูวิทนะครับผม นี่ปูวิท อืมก็คือการต่อสู้จาก part ที่แล้วนั่นแหละที่ไททันคาเมล่าและแอตโตดัชเชสมาช่วยนะครับผม อืม อุ้ย อุ้ย ไปไปเลย เอาดาบไปฟันเลย หน่อยแก เราต้องเจออ้อ ตู โอ้ไม่นะ เจ๊ไหวไหม อืม โยนเข้าใส่เออ โอ้โหปู่วิทย์มึงนี่เนาะ ร่างแมงป่องนี่เนาะอ่ะ นี่มันจะสู้แอดมันจะสู้แอตโตได้ไงแอตโตขยับไว อ่ะไม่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  อืม จีแมน จีแมนกลับมาแล้วนะครับผม ดีใจจังเลยหายไปตั้งแต่ตอนที่สามสิบห้านะครับผมตอนนี้ตอนที่สี่สิบเจ็ดแล้ว อืมเป็นไงล่ะระเบิดเลยไหมอะปู่วิทย์เป็นไงล่ะ จีจีแมนร่างอัปเกรดนะครับผม เทชาด ปืน เอ็กซ์ หนึ่งแปด เด็ก อย่าบอกนะจะซัดเข้าไปน่ะ อืมพี่ใหญ่เอาเลย อะ ไม่นะ อืมอืมอ่ะไม่นะ ลิโต ยิงมัน ว่ายไม่โดน อ่ะไปโดนซอมบี้แทน อุ้ยก็เป็น Cameraman ครับอ่ะอย่าเพิ่งดีใจเลย อ้าว วู้ ยิงพลาดครับพี่คิริโตะยิงพลาด ไม่เป็นไรพี่ชาย เจ๊เอามาเลย จีแม่น้ำมันลุมเลย อืมอืมอืมไหนล่ะปุ๊ย มึงต้องรู้จักบ้างนะ ว่ามึงกากแค่ไหน อุ้ยจีแม่กูหลบได้เว้ย ใต้เอ๋ อืมเป็นไงล่ะ อืม ฟัดเข้าไปเต็มเบ้าเลย อืมอืมอืม อ่ะ ไม่โดนเนี้ย ไม่โดนเนี้ยเจ๊ เออ ไหวอะเปล่า อุ้ยไหวปะอะ เออ พี่จีแมน พี่ เจ๊ยังไงดี แต่ถ้าเขาไม่น่าเอาเลย พี่ใหญ่เอาเลย เออ เออ หักกันเลยทีเดียวนะครับผม ปู่มาแค่สอง อี พี นี่คือเกือบเละแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีใครมาช่วยแน่นอนครับ พิคลิโตยิง หวังว่าจะยิงโดนนะ อ้ายเวนเอ้ย ต่อยมัน เออ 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 บังอาจนะ ล่างข้างในตอนนี้ขยับไม่ได้แน่นอนครับ นัดสุดท้ายแล้วนะพี่ ยิงให้โดน อย่ามั่วนะ ไปยิงในปากเลยไหม เล็งมัน ยิง เจ๊ เฮจีแมน ใช้ด้านคาเมล่ากำลังหวังอยู่ อ่ะ อ้าว หลับเลยครับ โอ้โห ปู่วิทย์นี่คือเละเลยครับ อ่ะ ชิบหายแล้ว นี่ โดนเหยียบทีเดียวก็ตายแล้ว ในจักรวาลหลักทำอะไรไว้อะ หมออีกามา สวยแล้ว เอาเลย จัดการมัน ฉันยอมแพ้แล้ว ฮะ ยิงไปเลยไม่ต้องกลัว ขายของเราแน่นอนผมว่านี่ ดูทรงแล้ว ครับผม ขายของแน่นอน อ๋อ อันนี้คือ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้คือซีรีส์ เอส ซี พี นะครับผม นี่ ซีรีส์ เอส ซี พี Squad นะครับผม อืม เดี๋ยวได้รู้ เป็นจักรวาลใหม่นะครับผม หมออีกาบอกว่ากูยอมแพ้แล้ว ไม่อยู่แล้วครับ ฉันยอมแพ้แกแล้ว พวกเราไททันทั้งหลาย ปูเละหมดแล้วครับ ปูวิทเนี่ยเละหมดแล้ว อ่ะ ภาพนี้เลย เท่มาก อ่ะ อือสุดจริงว่ะ โอเคนะครับผมก็คลิป reaction นี้เจอแค่นี้ก่อนแล้วกันจะช่วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิป reaction หน้าครับ